มาเลยจ้าน้องสาวมาเลยจ้า
โอ้โห น้องเห็นเหมือนพี่เต็มสองตาเลยไหมเหมยลี่
เต็มสองตาหนูเลย
โอ้โหไปกับผู้หญิง ไปพิสูจน์ให้มันเห็นชัดๆเฮล เปิดประตู
ออกมา
อะไรมีอะไร
ไหน
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเออใจเย็นใจเย็น
อยู่ไหน มันอยู่ไหน
ไหนประตู
ใจเย็นใจเย็น
อยู่หลังประตูไหม
ไม่มี
เฮ้ย
เอ้า
อะไรเป็นอะไรกันเนี่ย
หรือว่ามันปีนเหรอ
เฮ้ย
พี่โอนแต่ไม่น่าจะปีนได้เร็วขนาดนี้ไหมแก
พี่เอิญ
ใช่ไหม
ใช่
เป็นอะไรกัน
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มีเอาเฮ้ยทำไมทำไมทำตัวร้อนๆๆอย่างนั้นอ่ะเฮ้ยมีอะไรอ่ะ มีอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ใช่เลยใช่ไหมเต็มสองตารอบนี้เราไม่ตาฝาดแน่นอนพี่เชื่อ
เต็มสองตา ใช่เลย ถูกถูก
โอ้โห
มันน่ะอุ้ยมาโบกมือ
ปาดรีบเลยรีบลุกเลย
เร็วไปเร็วเร็วเฮ้ยพี่แขว
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เอ้า
อะไรมีอะไรกัน
แต่ว่าเมื่อกี้น้องเห็นเลยนะ
เมื่อกี้เห็นแบบชัดๆเลยนะ
เห็นอะไร
คิวไม่ได้พูดอะไรใช่ไหมเมื่อกี้มีคนอยู่ข้างหลังเธอไหม
เฮ้ยพูดไปเล่นไปเฮ้ยอะไรมีอะไรอ่ะ
ไม่ รีบขับรถรีบขับเร็วเร็ว
ไปเลยไปไหนไปไหนไปไหน
เมื่อกี้เราอาจจะมองว่าเป็นผีหรือตัวอะไร แต่รอบนี้เราต้องไม่ตาฝาดเรือ
ถูก
ไปดักตรงนั้น
ใดทั้งสิ้น
ระวัง
ไปดัก
ใช่เรา
นะระวัง
ตรงนั้น
ต้องดักมันเลย
นะ
พี่ว่าเราต้องดัก
ไหนออกมาตรงนี้แหละตรงนี้แหละพี่
อยู่ไหนวะ เฮ้ย
มาเลยอะ
น้อง
ทำไมออก
อะไรมีอะไรกันน่ะ
พี่คิวเมื่อกี้
เร็ว
ฮะ
เธอเธอเล่นกับผู้หญิงหรือใครไหม
ใช่
ไม่ได้เล่นเขาเล่นคนเดียว
แต่ว่าน้องเห็นนะ
ชิวมึงไปวัด
วัด
มึงไปวัด
พี่
วัดทำไม
ไปด่วนเลย
โอ้ยเต็มเต็มเต็ม
ไปทำไมอ่ะ
ไปด่วน
สองตากูเห็นผู้หญิงติดตัวมึงตลอดเวลา
ไปด่วน
เฮ้ยบ้า
ไปด่วนไปด่วน